สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้เปิดฉากมาก็เจอสาวน้อยของเรา นอนเอกเขนกในห้องนอนค่ะ ในห้องนอนเนาะ อันนี้เป็นช่วงเช้านะคะ เป็นช่วงเช้าที่ตอนกลางคืนสตูลก็นอนกับแม่กิ่งนะคะ ทุกวันนี้นางนอนกับแม่กิ่ง แล้วพอช่วงเช้าแม่กิ่งก็จะเอาเขาออกไปข้างนอกเนาะ เพื่อที่ว่าให้เขา ไปเข้าห้องน้ำไปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรียบร้อย แล้วช่วงระหว่างที่แม่นั่งอยู่ในห้อง นางก็อยากเข้ามาอีกนะคะ ก็เลยให้เข้ามา พอเข้ามาก็เป็นสภาพนี้เลยค่ะ เข้ามาก็นอนเอกเขนกสบายใจเลยนะคะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกตเหมือนนางเวลาที่อยู่กับแม่ในห้องนอนน่ะ นางจะปลอดภัยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครรบกวนเยอะเนาะ อย่างที่บอกว่านิสัยสตูลนางชอบอยู่คนเดียวก็ได้ค่ะ นางอยู่คนเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าอยู่กับคนเยอะแยะ แต่ว่าก็มีบางช่วงอารมณ์ที่เขาอยากเล่นกับพี่ๆน้องๆด้วยค่ะ นางก็จะมีความเล่นความซุกซนเหมือนกัน ดูแอบมองแม่นะคะ พอแม่ถ่ายคลิปแอบมองแม่ เดินมาละ เดินมาละ มาอ้อนแม่ต่อนะคะ ตื่นมาก็มาอ้อนแม่ต่อ แต่ตายังงัวเงียงัวเงียอยู่นะคะ สาวน้อยของเรามีความน่ารักมากมายค่ะ เดี๋ยวยังไงดูให้จบนะคะ วันนี้คลิปนี้ จะมีความน่ารักของเด็กๆให้ดูเหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือออดอ้อนแม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันต่อเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูว่าเด็กๆรุมทำอะไรกันนะคะ พอดีมีไผ่อยู่ต้นหนึ่งค่ะ ที่แม่กิ่งเอาไปบำบัดไว้ที่หน้าบ้านเนาะ พอมันออก ใบเยอะ แม่กิ่งก็เลยเอามาให้ลูกๆกินเนี่ยค่ะ แล้วก็ไผ่ต้นเดียวรุมกันใหญ่เลยนะคะ พากันรุมกันใหญ่เลย เดี๋ยววันนี้แม่ออกไปข้างนอกนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อไผ่มาให้ด้วยนะ เดี๋ยวแม่ซื้อไผ่มาให้พวกหนูนะลูก เดี๋ยวค่อยกินกันใหม่นะ อันนี้แย่งกันนะคะ แย่งกัน ส่วนบุญช่วยก็แม่ก็ให้ออกมานอกกรงนะคะ ให้เดินเล่นสักพักหนึ่งเนาะ ให้เดินเล่นสักพักหนึ่งในบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกไปห้องทำงานนะคะ เหมือนจะอยากกินไผ่ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าไม่มีที่จะเข้านะคะ ไม่มีมุมจะเข้า คนอื่นก็ยังนั่งรอคิวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่กิ่งก็จะออกไปซื้ออาหารให้ลูกๆ แล้วก็จะซื้อไผ่มาให้พวกเขากินด้วยค่ะ อย่าเกเรกันลูก อย่าเกเรกัน แบ่งๆกันนะ ส่วนทองอินมีอยากทักทายนะคะ อยากทักทาย แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรนะคะ แค่เหมือนว่าอยากดมเนาะ อยากดม มีแต่บุญช่วยของเรานี่แหละ ขู่พี่ๆน้องๆเอา พอเริ่มเดินได้ก็เดินตะแตะตะแตะนะคะ บุญช่วย แต่ว่าเขาเดินไวมากนะคะ เดินไวมาก เห็นลูกๆกินแย่งกันกินแบบนี้ต้องจัดให้แล้วค่ะ ต้องจัดไผ่ให้ละ เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะคะ หลังบ้านก็ร้องอยากกินเหมือนกัน แต่ว่ามีต้นเดียวเนาะ แค่ในบ้านกินก็ไม่พอกิน แค่ในบ้านก็ไม่พอกินนะคะ ก็เลยต้อง ตัดใจให้แต่ในบ้านไปก่อนนะคะ ป้าออกไปข้างนอกป่ะ ไปเร็ว อันนี้คือเอามาที่ห้องทำงานแล้วนะคะ แล้วแม่ก็เอาอาหารให้กิน กินอาหารอย่างอร่อยอร่อยใหญ่เลยนะคะ บุญช่วยของเรา ดูซิว่าจะกินหมดไหม กินใหญ่เลยนะคะ กินซะลูก กินซะ อาหารอร่อยอร่อยนะลูกนะ หนูเคยกินแบบนี้ไหมลูก ฮะ บุญช่วยเคยได้กินแบบนี้บ้างไหมลูก กินอย่างอร่อยนะคะ เสียงทองพูน ทองพูนร้องวิดวาดวิดวาดนะคะ ไม่มีใครแย่งนะลูกนะ บุญช่วยกินนะลูก กินเยอะๆ ไม่รู้ว่าน้องเคยได้กินหรือเปล่านะคะ เคยได้กินแบบนี้บ้างไหม เดี๋ยวนี้อาหารที่เป็นตัวบำรุงไม่กินแล้วนะคะ เขาไม่ยอมกิน จริงๆก็อยากให้เขากิน เพราะว่าหมอบอกว่าให้กินตัวนั้น มันจะช่วยได้ กระดูกเขาก็จะได้สมานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ยอมกินนะคะ เขาจะกินของอาหารตัวที่เป็นปกติที่น้องๆกินเนี่ยค่ะ ดูนะคะ เผลอแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เผลอแป๊บเดียวกินหมดแล้วครับ อร่อยครับ เดี๋ยวปากแพบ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  มีบางท่านบอกว่าเหมือนน้องใส่เสื้อเชิ้ตเลย ข้างหนึ่งสีหนึ่ง ข้างหนึ่งสีหนึ่งนะคะ <laughs> แฟชั่นใหม่ครับ แฟชั่นใหม่ของบุญช่วยครับ แล้วก็มาดูชายน้อยของเรา คุณชายบุญมีนะคะ คุณชายบุญมีก็กินเหมือนกัน บุญมีก็กินเหมือนกันนะคะ กินจะหมดถ้วย ช่วงที่แม่ถ่ายบุญช่วย บุญมีก็กำลังกิน หันมาอีกทีก็เนี่ยค่ะ จะหมดชามแล้วเหมือนกัน เหลือแต่ก้นๆนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาน้ำเติมให้นะคะ เดี๋ยวเอาน้ำเติมให้ให้เขากินน้ำต่อเลยเนาะ บุญมีน้องดีอย่างว่าช่วงนี้น้องกินน้ำเก่งนะคะ เพราะว่าถ้ากินน้ำเยอะน้องก็จะไม่ฉี่ไม่ฉุนนะคะ ถ้าวันไหนกินน้ำน้อยน้องก็จะฉี่ฉุนมากค่ะ แม่กิ่งก็จะพยายามให้น้องกินน้ำเยอะๆ อร่อยเหมือนกันครับ ของบุญมีก็อร่อยครับ ของบุญมีจะกิน เนโกะคิมมี่นะคะ ของบุญมีจะกินเนโกะคิมมี่ ตัวกลมบล็อกเลยนะคะ และเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูตุนตูนน้อยหลังจากที่ลงมาจากห้องนอนแล้วนะคะ อันนี้นั่งนอนหน้าบ้านค่ะ นั่งรับลมชมวิวอยู่หน้าบ้าน เป็นอะไรที่ชอบมากเขา ตูนน้อยกินไผ่ก่อนใครแล้วนะคะ แม่เอาไผ่ให้สตูนกินก่อนใครแล้ว แล้วค่อยเอาไปให้พี่ๆในบ้านกินนะคะ เพราะว่ากลุ่มนั้นร้องเรียกระงมเนาะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ รับลมชมวิวค่ะ นั่งรับลมชมวิว มีความสุขมากมาย นางเป็นแมวที่ไม่ปีนป่ายอะไรเยอะมากก็เลยอยู่ได้นะคะ สตูล แม่ก็เลยให้นั่งรับลมชมวิวอยู่แบบนี้ค่ะ กับแม่ทองมา